โดนปลดเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกติดใจอะไรเรารู้สึกว่ามันเป็นนัดที่น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว
อ่าล่าสุด Ten Hag โดนแล้วนะครับพี่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ Ten Hag โดนปลด
จริงๆไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับการที่ Ten Hag โดนปลดหลังจากนัดที่แพ้เวสต์แฮมเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็สนับสนุนมาตลอดเนาะไม่ว่าโค้ชคนไหนจะเป็นไม่ว่าผลจะเป็นยังไงแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะก้ำกึ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันควรจะปลดไม่ควรจะปลด ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่านัดล่าสุดอ่ะ การแข่งขันออกมาเป็นอย่างนั้นอ่ะเราพอเข้าใจนะแต่ว่าพอรูปแบบการเล่นออกมาเป็นอย่างนั้นอ่ะ พอจบเสร็จปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเออ นัดเนี้ยล่าสุดอ่ะเป็นนัดแรกที่เรารู้สึกว่าเออถ้าโดนปลดเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกติดใจอะไรเรารู้สึกว่ามันเป็นนัดที่น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับเราว่าเออมัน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 ได้มันถึงเวลาแล้วแหละถ้าจะปลดก็ไม่ได้แปลกหรือถ้าไม่ปลดเราก็ตามเชียร์ไปก็ถามว่าดังนั้นถ้าถามว่ารู้สึกเสียใจไหมอ่ะ มันไม่ได้เสียใจหรือแล้วมันก็ไม่ได้ดีใจด้วยเพราะว่าปกติเราก็ตามเชียร์ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งอยู่แล้วเราก็ยอมรับสถานการณ์ไป ก็ไม่ได้เสียใจครับเพียงแต่ว่า งงนิดนึงว่าเฮ้ย มันจะเป็นยังไงไปต่อแค่นั้นเองครับ
คิดว่าทางบอร์ดเนี่ยตัดสินใจช้าเกินไปไหมครับ
คิดว่าช้าไปไหมไม่ได้คิดว่าช้าไปอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยรู้สึกว่า นะ หลายๆคนน่ะผมเชื่อว่าคงคิดว่ามันน่าจะช้าไปเนาะแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่า สถานการณ์มันอารมณ์แบบเหมือนเขาให้โอกาสแล้วอะเพราะเขาก็คงแบบให้เวลาปั้นทีมมาเรียบร้อยซื้อนักเตะอะไรมาแต่ด้วยสถิติที่แบบเออมันแพ้มาโอกาสชนะมันน้อยมากรูปแบบการเล่นไม่ชัดเจนการทำประตูน้อยแล้วก็จากการเล่นล่าสุดอะผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนกับมันไม่มันมันค่อนข้างแบบเออเป็นเหมือนกับมติเอกฉันท์แล้วว่าเออมันควรจะไปแล้วนัดเนี่ยผมก็เลยไม่รู้รู้สึกติดใจอะไรเลยกับนัดที่ผ่านมาที่โดนปลดครับ
อ่าแล้วตอนนี้เขาให้รุดฟานนิสเตอรอยมาคุมชั่วคราวอะครับคิดว่าฟอร์มจะดีขึ้นไหมครับ
เรื่องฟอร์ม ไม่แน่ใจแต่คิดว่าความ fresh ของนักเตะหรือว่าความปัญหาที่มันอาจจะมีซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันมีปัญหาอะไรไหมผมรู้สึกว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆมันน่าจะมีการแก้ผมรู้สึกว่าภาพกว้างอ่ะในการระบบอะไรต่างๆคงยังไม่แก้แต่ว่าพูดถึงนักเตะโดยส่วนตัวความรู้สึกความ fresh ความอยากเล่นความกระหายอะไรเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นผมใช้คำว่าปัญหาเล็กๆมันคงจะดีขึ้นแต่ปัญหาใหญ่อาจจะยังไม่ได้แก้ทำไมถึงคิดอย่างนั้นเพราะผมรู้สึกว่ารุดอ่ะเขาเคยเป็นนักเตะมาก่อนดังนั้นคนที่เคยเป็นนักเตะหรือคนที่เคยแบบอยู่ระดับแบบแบบเดียวกันมาก่อนอ่ะเขาจะรู้ปัญหาเล็กๆว่าเออมันควรจะแก้อะไรตรงไหนให้มันดีขึ้นเพราะไอ้ปัญหาใหญ่อ่ะมันคงต้องแก้หลายๆส่วนด้วยกันครับดังนั้นผมรู้สึกว่าเออปัญหาเล็กๆมันน่าจะได้มีการบรรเทาให้ได้มากขึ้นคิดว่าคงมีดีขึ้นบ้างแหละในส่วนจุดเล็กๆที่มีปัญหาสำหรับนักเตะนะครับ
ได้ผู้จัดการคนใหม่มาแล้วเนี่ยทีมมันจะดีขึ้นอีกไหมครับ
คือส่วนตัวถามว่าดีขึ้นไหมผมรู้สึกว่ามันคงก้ำกึ่งเนาะว่าเราได้ ผู้จัดการทีมแบบไหนมา ถามว่าช่วงแรกๆ ผมเชื่อว่าช่วงแรกๆมันจะดี ในส่วนตัวผมรู้สึกว่าช่วงแรกๆจะดี แต่ในระยะยาวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะดีขึ้นไหมทำไมถึงคิดว่าดี คือผมต้องบอกก่อนว่า คือผมรู้สึกว่าแนวโน้มที่มันจะเป็นแบบด้านบวกอ่ะมันน่าจะดีกว่าด้านลบ เพราะว่าผมค่อนข้างไว้ใจกับบอร์ดบริหารชุดล่าสุดของทางฝั่งแมนยูที่มีเซอร์จิมมานะครับเพราะว่าเซอร์จิมเนี่ยเขาก็เป็นแฟนแมนยูด้วยเนาะเขาก็จะรู้ว่า เออ ดี เอ็น เอ ของแมนยูเป็นยังไง เขาอยากให้เล่นสไตล์ไหน แล้วเขาก็เป็นทีมที่แบบ เออเขาต้องบอกว่าเขาไม่ได้เป็น เอ่อหุ้นส่วนที่เหมือนหวังแค่เรื่องเงิน เขาก็อยากให้ทีมก้าวหน้าด้วย เขาก็รักแมนยูเนาะเขาก็อยากให้ทีมแบบมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้อง ก็เลยคิดว่าการบริหารสำหรับชุดบอร์ดล่าสุดเนี่ยมันน่าจะทำให้ทีมอ่ะเหมือนโตมากขึ้นดีขึ้นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ดังนั้นผมก็เลยไว้ใจบอร์ดบริหารพอการไว้ใจบอร์ดบริหารแล้วก็เชื่อมั่นนอกเหนือจากเงินน่ะก็คือเชื่อมั่นในการที่เขารักแมนยูด้วยก็น่าจะเลือกผู้จัดการทีมที่เหมาะสมมาให้แมนยูคิดว่าเขาน่าจะดูมาอย่างดีแล้ว เพราะว่าการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างของบอร์ดบริหารน่ะชุดล่าสุดอะผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างเห็นด้วยกับหลาย ๆ สิ่งแม้กระทั่งการปลดการซื้อตัวหรืออะไรต่างๆอะผมเห็นด้วยค่อนข้างเยอะก็เลยค่อนข้างมั่นใจกับการที่เขาจะเลือกผู้จัดการทีมใหม่มาคิดว่าน่าจะดีขึ้นครับ
พูดถึงสไตล์นะครับผู้จัดการคนใหม่พี่อยากได้สไตล์ทีมแบบไหนครับ
สไตล์ทีมที่อยากได้แยกเป็นส่วนก่อนเนาะคืออย่างแรกอะผมอยากได้แน่นอนครับผมอยากได้ถ้าเราพูดถึงนักเตะอะผมรู้สึกว่าผมอยากได้ผู้จัดผู้จัดการทีมที่เลือกนักเตะมาจากที่รักสโมสรจริงๆเนาะแล้วพูดถ้าพูดถึงสไตล์อะผมอยากได้แบบคนที่มาเล่นเกมรุกเลย คือคนที่มาเล่นเกมรุกแบบดุดันอยากจะทำประตูเยอะๆไว้ก่อนนะครับคือผมอยากให้แบบสไตล์การเล่นมันชัดก่อนว่าเอออยากได้สไตล์การเล่นแผนการเล่นแบบนี้ชัดเจนว่าเออเขาอยากจะเล่นสไตล์รุก หลังจากนั้นอ่ะผมอยากให้เขาดึงศักยภาพของนักเตะแต่ละคนที่มีในทีมออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับว่าเออแต่ละคนเล่นเป็นยังไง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  แล้วก็ดึงออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วถ้าเขาจะซื้อนักเตะมาเติมก็ให้เหมาะกับสไตล์ที่เขาวางไว้ ถ้ามันดึงออกมาเต็มที่แล้วนักเตะคนนี้ไม่ใช่อ่ะเหมือนกับผมอยากให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ดึงมา เพราะผมรู้สึกว่านักเตะล่าสุดชุดที่เรามีอยู่อ่ะมันมีศักยภาพอยู่แหละด้วยชื่อชั้นด้วยประสบการณ์ต่างๆ ถ้าเขาสามารถดึงมาได้ แล้วถ้าเขาเล่นเกมรุกผมก็รู้สึกว่ามันสามารถไปด้วยกันได้ แต่ถ้าดึงมาแล้วมันไม่เต็มที่การซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อให้เหมาะกับสไตล์ตัวเองประมาณนั้นครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะผมก็อยากให้เลือกนักเตะมาที่แบบเขารักสโมสรจริงๆ อยากจะมาเล่นกับสโมสรไม่ใช่แบบเลือกมาเพื่อเงินอะไรประมาณนี้ แล้วก็พอเราได้สไตล์ที่ชัดเจนได้นักเตะที่พร้อมผมอยากได้ให้ผู้จัดการทีมมี สิบเอ็ด ตัวจริงของเขาที่เหมาะสมที่สุดไม่ใช่แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อที่จะได้มีความต่อเนื่องพอมันมีนักเตะที่เข้ากับสไตล์พอมันมี สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เวลามันมีการเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยมันก็จะได้ผู้เล่นที่เข้ากับสไตล์ของตัวเองจริงๆครับก็สำหรับผมอ่ะการปลด Ten Hag เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆหลายคนมันมีคนพอใจไม่พอใจแหละเนาะแต่เราเป็นแฟนบอลเราก็ทำหน้าที่เชียร์แล้วหวังว่าผลงานทีมจะดีที่สุดหลังจากนี้ไม่ว่าใครจะมาคุมก็ตามนะครับยังไงใครชอบคลิปแบบนี้หรือใครมีความรู้สึกยังไงกับ Ten Hag ที่โดนปลดหรือว่าอยากได้คนไหนเข้ามาครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะเดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับยังไงใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย